สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับผม วันที่ 19 มีนาคม 2567 ครับ มื้อนี้ครับ จะโทรหาแม่สระบุรีครับผมเนาะ FC ทางช่องถามมาเยอะมากครับผม ถ้าชอบฝากกดติดตามเด้อกดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะเพราะว่าครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับไม่เสียตังค์ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าโทรหาแม่สระบุรีครับผมเนาะหลักสิบล่างครับ 37 งวดไม่เคยพลาดนะครับ ของแท้ครับผม โทรหาแม่สระบุรีครับ จะรับสายไหม
จ้า
สวัสดีครับผมแม่ครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ครับผมแม่
สูตร3 ปีมาแล้วนะคะลูกนะ
ครับผมแม่ แล้วแม่ถามหน่อยตอนนี้อยู่ไหนครับผมตอนนี้
อยู่สระบุรีค่ะ
อ๋อกลับมาแล้วเจอครับใช่ไหมครับ
จ้ะ
อืมแล้วแม่ครับผมดีขึ้นไหมครับผมอาการแม่ครับเป็นไงบ้างครับผม
ดีขึ้นแล้วค่ะลูก
อ๋อครับผมแม่ครับ
เริ่มเลยไหมคะลูก
ครับผมแม่ครับ
วัยรุ่นใจร้อนลูก
<laughs>
<laughs> คนแก่ใจร้อนอยากบอกเลขๆลูกๆค่ะลูก
ครับผมแม่ครับ
จ้าสูตร3 ปีก็เข้าแล้วนะลูกนะ
ครับผมใช่ครับ
แต่แม่เลือกไม่ถูกเองแม่เลือก4แม่ไม่ได้เลือก2
ครับ แต่แม่หลักสิบล่างแม่ก็แม่นนะ
จ้า จ้าแม่ทั้งบนทั้งล่างแล้วลูกแต่จับไม่ถูกเองลูก
ครับผม
จับคู่ไม่เข้าลูก
ครับ
จ้าแล้วก็เลขติดก็เข้านะลูก156อ่ะลูกเข้า6นะ
ครับผมใช่ครับ156เข้าที่หกครับ
จ้ะอันสูตร3 ปีคือ5กับ7ลูก
สูตร3 ปี5กับ7ใช่ไหมแม่
จ้า
อันนี้บนอย่างเดียวใช่ไหมครับ
เอาเราพูดบนก่อนลูกเราพูดบนลูกก็ใจร้อนอยากได้แต่
ครับผม <laughs>
10ล่างอะนะ
สูตร3 ปี5กับ7บนใช่ไหมเนาะวิ่งห้า
จ้าแม่ก็ตั้งชื่อให้มันเก๋ๆงั้นแหละลูก
ห้ากับเจ็ด
ลูกๆ FC จะได้คิดถึงแม่เวลาหวยไม่เข้าก็คิดถึงนะลูก
ครับผม
หวยเข้าก็คิดถึงนะคะแม่ก็ตั้งชื่อให้มันเก๋ๆเท่านั้นแหละลูก
ครับผม ครับ
แต่มันก็เข้าดีนะลูกนะ จ้าเลขติดบน
ครับ ครับผมแม่ครับ
ที่แม่เคยสอนสูตรไปอะค่ะวันนี้ได้712ค่ะ
อะไรนะแม่ครับ
712
712ครับผมแม่ครับ
จ้าเอา5กับ7เนี่ยใส่เข้าไป
ห้ากับเจ็ดมาใส่712แม่ครับ
จ้าแม่จับคู่นะ
ครับผม
6 7
เอ้าทำไมมีหกแม่
คะ
ทำไมมีหก
เอาก็จับคู่ไงก็เลขวิ่งนี่ไง5 กับ 7เนี่ย
วิ่งห้ากับเจ็ดเลือกติด712
เดี๋ยวนี่ก็มันก็ติด7อยู่นี่ไงแม่จะเน้น7แล้วลูกใจร้อนเสมอเลยลูกพหัสเนี่ย
<laughs> ครับผม
เดี๋ยวโดนตีเดี๋ยวโดนตี
ครับผมแม่ครับ
6 7
67ครับผมแม่ครับ
5 2
52ครับ
จ้า ทีนี้ก็ใส่067
067ครับผมแม่ครับ
052
052ครับ
จ้าที่แม่ว่า7มันชนกันแม่ว่าต้อง7มาแน่ๆเลยลูก
อ๋อ
จ้านี่แหละเอา6
เจ็ด
7นี่แหละ
หกเจ็ดใช่ไหมครับ
วงกลม 6 7ไปเลย
อ๋อ67ครับผมแม่ครับโอเคครับ
จ้า ทีนี้เลขไม่น่าลงทุนหลักสิบ
ครับผม
0
หลักสิบศูนย์ครับผมแม่ครับ
หลักหน่วย4
หลักหน่วยศูนย์หลักหน่วยสี่
ทุกหลัก
ครับผมทุกหลักครับ
คือ1
หนึ่งทุกหลักครับ
จ้าทีนี้แม่ ที่เลขติดเนี่ยมันก็ได้7 1 2 1 1ก็การระบาดไปเลยถ้าใครชอบก็ชอบไป
ครับผม <laughs>
<laughs> แม่ก็ชอบ7กับ2นี่แหละลูก
ครับผมแม่ครับ
เลขติดบนนะเลขติดบนเนี่ย
ครับ
แม่ว่าต้องเข้าแน่นอนเลยแม่ว่า7สวยลูกเพราะว่าชนกันที่7 แต่ก็อย่าไปทิ้งนะลูก5เนี่ย5 ก็อย่าไปทิ้งเหมือนงวดที่ผ่านแม่รัก2มันมา2ซะเลยลูก
ครับ ครับ ครับผมแม่ครับ
จ้าเอาข้างบนเอ้ยข้างล่างนะลูกนะ
ครับผมแม่ครับล่างครับ
เหมือนเดิมลูก079ลูก
ล่าง079ครับผมครับสิบล่างครับ
หลักสิบ ค่ะ แล้วแม่จะจับคู่นะคะ
ครับผมแม่ครับ
91
91ครับ
96
96ครับ
ตัวรองคือ07ค่ะ
07ครับ
วิ่ง9ค่ะ
9ล่างครับผมแม่ครับ
จ้าอันนั้นคือตัวกันค่ะ07
อ๋อครับผม
เลขไม่น่าลงทุนหลักสิบที่แม่เคยสอนลูกพหัสไปนะคะลูกพหัสไม่เคย สนใจเลยลูกพหัสก็ตั้งแต่8 8อะไรลูก85ลูกแม่อยากกระซิบบอกลูกพหัสจังเลยว่าให้อยู่หลักหน่วยได้
อืมครับผมแม่ครับ
จ้า งวดนี้คือ6นะคะ
งวดนี้คือหกใช่ไหมครับผม
จ้างวดที่ผ่านมาแม่บอกว่า8แม่มาหลักสิบแต่มันมาหลักหน่วยได้4 ปียังไม่เคยพลาดเลยนะคะ
อืมครับผมแม่ครับ
6 7นี้ก็ยังไม่พลาดเลยนะคะ
ครับ
เอาหลักหน่วย รางวัล สองตัวล่างอะลูก
ครับผมแม่ครับ
หลักหน่วยบวกกันเองอะลูก
ครับผมบวกกันเองครับ
จ้า
8บวก8เท่ากับ6
ค่ะ
งวด
คือหลักสิบนะลูกคือหลักสิบ
ครับผม
มันไม่ค่อยจะมาลูกแต่ให้มาหลักหน่วยนะลูกนะแม่ยังฟันเลยเนี่ย96เนี่ยแม่ชอบ 96นะลูกงวดนี้96
อืม 96ครับผมแม่ครับ96
ค่ะอย่าง69เนี่ยถ้าชอบก็เล่นนิดนึงเล่นบาทนึงลูก
อืม
<laughs> จ้า
<laughs> แล้วแม่ครับผมถามหน่อยงวดที่แล้วถูกไหมครับผมแม่ครับ
ขอให้ลูก อ้าว แม่ไม่ได้เล่นเลยลูกแม่ อาการไม่ดีแม่ไม่สนใจเลขเลยลูก
อ๋อ อ๋อครับผมแม่ครับไป
ไม่มีที่เล่นด้วยลูก
อ๋อครับผมแม่ครับเป็นไงบ้างอาการแม่ครับผมดีขึ้นไหมครับผมที่รักษาไปรักษามา
อยู่กรุงเทพไม่มีที่เล่น
เป็นโรคอะไรนะ
ดีแล้วลูกสู้ๆดีแล้วดีแล้ว
เป็นโรคอะไรแม่ครับผมความดันใช่ไหม
ความดันค่ะ
ความดัน
ไม่ได้พักผ่อนคิดเลขมากเกินไป
<laughs>
<laughs> นอนดึกมากไปหน่อยลูก จ้าจ้ะ
อืม ครับผมแม่ครับ
คุณหมอบอกให้คิดเลขน้อยๆหน่อย <laughs> คนชอบคิดอะเนาะลูกเนาะ
<laughs> ครับผมใช่ครับผมแม่ครับ
จ้าขอให้โชคดีนะคะลูกนะ
ครับขอบคุณแม่มากครับผมครับ
สู้ๆจ้ะสู้ต่อไปลูก
ครับ ครับผมขอบคุณมากผมครับสวัสดีครับ
จ้า
กันนี่ครับผมเนาะ แม่เดินทางถึงที่สระบุรีครับผมเมื่อวานแม่กำลังเดินทางครับผมเนาะผมโทรไปหาแม่แม่มากำลังเดินทางไปสระบุรีเพราะว่า แม่มาพักอยู่ที่แฟลตท่าเรือครับผม มาหาแฟนแม่เพราะว่าแม่บ่สบายเป็นความดันครับผมเนาะความดันขึ้นสูง หรือว่ายังไงก็ไม่เข้าใจครับผมเนาะเบอร์ถามแม่ครับผม กะถือว่าหลักสิบล่างของแม่สระบุรีครับผมเนาะ ผมคุยกับแม่หลังไมค์ครับผมแม่ว่า แม่ไม่เคยให้ช่องไหนนะครับให้ช่องผมช่องเดียวนะครับหลักสิบล่าง สูตรนี้อาจจะมีคนรู้จักอยู่นะครับผมเนาะเพราะว่าสูตรนี้กะผมว่ากะ ทำไม่ยากสูตรนี้ครับผมเนาะ อาจจะมี คนรู้จักอยู่ครับผมก็จะแบ่งปันหลายๆช่องก็บ่เป็นหยังครับผมเนาะกะ ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวผมขึ้นหน้าจอให้ FC ทางช่องครับผมเนาะของแม่ สระบุรีครับหลักสิบล่างครับ37งวดไม่เคยพลาดครับงวดนี้งวดที่38นะครับบนครับ บนครับผมเด่น7รอง5ครับเลขวิ่งครับเด่น7รอง5ครับ เด่น7รอง5ครับ จับคู่ครับ6 7ชุด3ตัวครับ0 6 7ครับ แล้วก็ตัวรองครับ52ครับชุด3ตัวครับ052ครับล่างครับล่างครับวิ่ง9ครับ91 96ตัวกันครับ07ครับหลัก10ล่างครับหลัก10ล่าง079ตัวเดิมนะครับผม เพราะว่า เลขของแม่สระบุรี FC ทางช่องกระถามมาเยอะมากครับผมเนาะงวดที่แล้วแม่ให้วิ่ง7ล่างครับผมเนาะแต่ว่าแม่จับคู่ให้บอกเข่าครับผม เน้นที่7ล่างครับงวดที่แล้วครับ ก็ประมาณนี้ครับผม วันนี้วันที่ 19 แล้วครับ วันนี้ 19 แล้ว เพราะว่ามี FC ทางช่องถามของมาเยอะมากของแม่สระบุรีครับผมเนาะ เดี๋ยวผมขึ้นหน้าจอให้ครับผมเนาะ เดี๋ยวผมจะตามโค้งสุดท้ายของแม่สระบุรีให้ FC ทางช่องครับผมเนาะ มื้อนี้ก็เอาไปชุดเต็มไปก่อน เดี๋ยวโค้งสุดท้ายจะเป็นชุดคัดเน้นครับผมเนาะ งวดนี้แม่ให้มาบนแค่ 2 คู่ครับ ชุด 2 ตัว 2 คู่ครับ ชุด 3 ตัวก็ 2 หางเอง ล่าง 3 หางครับผมเนาะ ล่างมีแค่ 3 คู่ครับ หลักสิบล่าง 079 ครับ กับสุดท้ายนี้ครับผม ก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อ อย่าเจ็บ อย่าจน สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองครับผมเนาะ ถ้าชอบฝากกดติดตามแน่ กดไลค์ กดแชร์ครับผม ย้ำกับ FC ทางช่องครับ ผมไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับ มีแค่ YouTube ช่องทางเดียวเท่านั้นนะครับ อย่าไปหลงเชื่อนะครับ ผมไม่มีเพจนะครับผม มีแต่เพจปลอมครับผมเนาะ เพจปลอมเยอะแยะมากครับผม อย่าไปหลงเชื่อเด้อครับผม เอา คลิปนี้ก็สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม